สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาทำเมนูที่ทั้งอร่อยและสุขภาพดี นั่นก็คือ ผัดเต้าหู้ผักรวม โดยเฉพาะวันนี้เราใช้ผักที่มีคุณค่าสารอาหารมากมาย เช่นบรอกโคลีแครอท และเห็ดออรินจิ ซึ่งเต็มไปด้วยวิตามินและเต้าหู้ขาวที่ให้โปรตีนจากพืช เมนูนี้ทำง่ายอร่อย และดีต่อสุขภาพแน่นอนครับ มาดูวัตถุดิบที่เราจะใช้กันนะครับบรอกโคลีหั่นเป็นชิ้นเล็กๆบรอกโคลีเป็นแหล่งวิตามินซีและเคที่ดี เห็ดออรินจิหั่นบาง เห็ดนี้มีโปรตีนสูงและช่วยรสสัมผัส แครอทหั่นเฉียงหรือหั่นแว่นก็ได้ แครอทมีเบต้าแคโรทีนที่ดีต่อสายตา กระเทียม1ช้อนโต๊ะสำหรับเพิ่มกลิ่นหอม เริ่มจากการหั่นแครอท หั่นเห็ดออรินจิที่หั่นบางๆ หั่นบรอกโคลีให้เป็นชิ้นพอดีคำ หั่นเต้าหู้เป็นชิ้นพอดีคำโดยหั่นเต้าหู้อย่างระมัดระวัง เพราะเต้าหู้นิ่มและแตกง่าย ผักเหล่านี้จะให้รสชาติและเนื้อสัมผัสที่ดี เมื่อนำมาผัดรวมกัน สุดท้ายเตรียมกระเทียมสับไว้พร้อมสำหรับการผัด ตอนนี้เราเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว มาลงมือทำกันเลยครับ ตั้งกระทะบนไฟกลางใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อย ใส่กระเทียมลงไปผัดจนหอม ใช้เวลาประมาณ 30 วินาที จากนั้นใส่เห็ดออรินจิ ต่อมาใส่แครอทและบรอกโคลีลงไปผัดจนเริ่มสุก แต่ยังคงความกรอบประมาณ 1 นาที ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย และน้ำตาลทราย ผัดทุกอย่างให้เข้ากัน ใช้เวลาประมาณ 1 นาที เมื่อทุกอย่างสุกเข้ากันดีแล้ว เราก็พร้อมเสิร์ฟ ตักผัดเต้าหู้ผักรวมใส่จาน เต้าหู้กรอบนอกนุ่มในเข้ากันได้ดีกับผักที่สุกกำลังดี และรสชาติที่กลมกล่อมจากเครื่องปรุง เมนูนี้สามารถทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆ หรือข้าวกล้องก็ได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมและติดตาม หวังว่าทุกคนจะชอบเมนูนี้ และลองทำตามกันดูนะครับ พบกันใหม่ในเมนูต่อไป สวัสดีครับ